ผมไปยิงคู่อริที่บ้านเนี่ยครับแล้วเขาล้อมจับทีนี้ผมก็เลยกระโดดเข้าป่าเนี่ยครับเขาก็ยิงเข้ามาในป่าไม่ให้ผมออกนะครับแล้วเขาก็จะลงมาหาตัวผมอะไรเงี้ยครับผมก็ซ่อนแบบหนีตายเลยครับตอนนั้นกลัวตายมากหมอบเข้าไปในป่ากกมันก็จะมีน้ำปิ่มๆมาครับมีสิ่งที่แม่ผมเคยพูดไว้กับผมว่าถ้าเกิดมีปัญหาอะไรอ่ะลองอธิษฐานกับพระเยซูนะพระเยซูช่วยได้ครับผมท้าทายถ้าเกิดพระเจ้ามีจริงขอให้ผม สามารถพ้นจากเหตุการณ์นี้ไปได้ครับแล้วผมก็หลับไปฝันว่าเหมือนว่ามีคนเอาแสงสปอตไลท์สีขาวมากๆนะครับมาส่องที่ตาผมมาจ่อที่ตาผมนะครับ แล้วผมก็ตื่นขึ้นมาตื่นขึ้นมามันก็จะประมาณตีห้าหกโมงเช้านะครับขาผมก็หายเจ็บผมก็ลุกออกไปแล้วผมก็ กลับไปบ้านแต่ว่าผมรู้เลยว่าสิ่งนี้สิ่งที่ผมท้าทายพระเจ้าอ่ะพระเจ้าตอบคำอธิษฐานผม
ก็วันนั้นอัศจรรย์มากเลยเขาบอกว่าแม่ คือเบียร์ขอไปโบสถ์นะ คือเราน้ำตาไหลนะรู้สึกว่าเรารู้ว่าพระเจ้ารักคนที่เรารักแล้วก็ห่วงแล้วก็รู้ว่าหัวใจของความเป็นแม่รู้สึกว่า เนี่ย สิ่งนี้แหละเป็นสิ่งที่แม่ต้องการเลย
ก็หลังจากที่ผมเชื่อพระเจ้าผมก็รู้สึกว่าผมมีการ ทะเลาะกับตัวเองมากขึ้นในสิ่งต่างที่ผมทำไม่ดีครับเหมือนว่าพระเจ้ามาสู้กับมารในใจผมแล้วก็ให้ผมเห็นถึงความรักที่ว่าผมเป็นคนบาปแล้วผมเหมือนว่าเป็นคนตายทั้งเป็นเนี่ยครับในร่างมนุษย์แต่ว่าพระองค์ก็ทรงไม่ได้รังเกียจคนบาปอย่างผมแล้วก็สามารถให้อภัยคนบาปอย่างผมได้ครับหนุนใจให้ลองเปิดใจเชื่อใน องค์พระผู้เป็นเจ้าดูนะครับว่าจริงๆแล้วพระเจ้ารักเราแค่ไหนอย่าไปโทษตัวเองว่าเราไม่ใช่คนดีเราไม่เหมาะสมสำหรับพระเจ้าทุกอย่างเหมาะสมถ้าพระองค์เลือกครับ